ผมตั้งเวลาใหม่นะครับ ให้หยุดทำงาน 5 วินาที ให้ทำงาน 15 วินาทีนะครับ ก็คือให้พัดลมตัวที่ 1ทำงาน 15 วินาที พัดลมตัวที่2ทำงาน 5 วินาที สวัสดีครับท่านผู้ชมช่อง Kit DIY นะครับ คลิปนี้ผมจะมานำเสนอการต่อวงจร สลับปั้มน้ำ2ตัวด้วย Twin Timer รุ่น H3CR-F8N นะครับ วงจรนี้นะครับจะมีแม่ติกอยู่ 2 ตัวนะครับ แม่ติกแต่ตัวนะครับทำงานในเวลาที่ต่างกันนะครับ ก็คือ Twin Timer นะครับจะมี 2 เข็มนะครับ เข็ม on กับเข็ม off นะครับเข็ม 1 ที่สั่งให้ทำงานกับอีกเข็ม 1 ที่สั่งให้หยุดนะครับ ตามเวลาที่เรากำหนดนะครับ 2 เข็มนี้เราสามารถกำหนดเวลาได้นะครับ ว่าจะให้หยุดหรือทำงานกี่นาทีกี่ชั่วโมงนะครับ วงจรนี้ก็จะเป็นปั๊ม2ตัวนะครับ สลับการทำงานกันนะครับ ตัวหนึ่งอาจจะทำงาน 1 ชั่วโมงนะครับ ระหว่างที่ตัวที่ 1 หยุดตัวที่ 2 ก็จะทำงาน อาจจะเป็น 1 ชั่วโมงหรือ 2 ชั่วโมงก็ได้ หรือครึ่งชั่วโมงแล้วแต่ท่านผู้ชมจะตั้งให้เหมาะสมกับหน้างานนะครับ วงจรนี้ก็เพื่อถนอมการทำงานและตัวของมอเตอร์นะครับ ให้สามารถทำงานไปแล้วก็มีช่วงหยุดพักบ้างนะครับ ไม่ได้ทำงานตลอดเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมการต่อวงจรกันเลยครับ แนะนำอุปกรณ์ในการต่อวงจรในครั้งนี้นะครับ เริ่มที่ circuit breaker นะครับ Switching Power Supply 24 โวลต์ DC นะครับ Twin Timer นะครับ รุ่น H3CR-F8N นะครับ Relay MY2N Coil 220 โวลต์ AC Matic นะครับ 2 ตัวนะครับ คอย 210 โวลต์ AC นะครับ พัดลม 2 ตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต่อวงจรกันนะครับ เริ่มที่สายไฟชุดแรกนะครับ เป็นสายไฟ DC นะครับ สายไฟลบนี่ 0 โวลต์ ส่วนสายไฟสีแดงนะครับ 20 ไฟบวกนะครับ 24 โวลต์นะครับ ไฟบวกต่อเข้ากับขาเบอร์ 7 นะครับของ socket timer ส่วนสายสีดำครับต่อเข้ากับขา 2 เส้นต่อไปครับเป็นเส้น neutral นะครับ เข้าขาเบอร์ 13 socket relay ต่อจากขา socket relay นะครับ เบอร์ 13 ไปเข้าคอย ของ magnetic นะครับที่ขา A1 ทั้ง2ตัวนะครับ นำสาย neutral นะครับ เข้ากับขั้วของ magnetic นะครับ ต่อไปครับนำสายไฟนะครับเส้นลายนะครับ ต่อเข้ากับขาเบอร์ 8 ของ socket timer นะครับ ครับ จากสายไฟลายครับเข้าที่ขาเบอร์ 8 ของ socket timer นำสายไฟอีกเส้นหนึ่งครับต่อเข้ากับขาเบอร์ 9 ของ socket relay นะครับ จากขา socket relay นะครับ ที่ขาเบอร์ 9 นะครับ นำสายไฟนะครับไปต่อเข้ากับ หน้า contact นะครับของ magnetic นะครับทั้ง2ตัว ต่อไปนะครับนำสายไฟนะครับ ต่อเข้ากับขาเบอร์ 6 นะครับของ socket timer นะครับ จากขั้ว ขาเบอร์ 6 นะครับของ socket timer นะครับ มาต่อเข้ากับคอยของ รีเลย์ ครับที่ขาเบอร์ 14 ต่อไปครับ นำสายไฟนะครับต่อเข้ากับ ขาเบอร์ 1 นะครับหน้าแท็ก NC นะครับ ไปต่อเข้าคอยของ แม่ติกตัวที่2นะครับที่ขาเบอร์ A2 นำสายไฟนะครับอีกเส้นหนึ่งนะครับต่อเข้าที่ขาเบอร์ 5 ของซ็อกเก็ตรีเลย์นะครับ ต่อเข้ากับคอยของแม่ติกตัวที่1นะครับ ที่ขา A2 นำสายไฟเนี่ยนำพัดลมนะครับมาต่อเข้ากับ หน้า contact ของแม่ติกนะครับ นำพัดลมตัวที่2นะครับต่อเข้ากับหน้า contact ของแม่ติกตัวที่2นำรีเลย์นะครับมาใส่ที่ซ็อกเก็ต ตัว timer นะครับตัว Twin Timer ตัวนี้นะครับผม จะตั้ง เข็มสีแดงนะครับก็คือเป็นเข็มทำงานครับ on นะครับ on ก็คือให้พัดลมตัวที่1เนี่ยทำงาน 4 วินาทีนะครับ หลังจากที่จบ 4 วินาทีแล้วนะครับก็ให้หยุด ในวงจรนี้ก็คือจะสั่งให้พัดลมตัวที่2ทำงาน 10 วินาทีนะครับหลังจากที่ทำครบ 10 วินาทีแล้วพัดลมตัวที่2หยุดนะครับ ก็จะมาสั่งให้พัดลมตัวที่1ทำงานต่ออีก 4 วินาทีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการทำงานของวงจรนะครับ on breaker ครับ พัดลมตัวที่1นะครับทำงาน 4 วินาทีนะครับหยุด แต่ละพัดลมตัวที่2ทำงานต่ออีก 10 วินาทีนะครับ พัดลมตัวที่2หยุดทำงานพัดลมที่1ทำงานต่อนะครับอีก 4 วินาที นะครับพัดลมตัวที่1หยุดทำงานพัดลมตัวที่2ทำงานต่อนะครับ อีก 10 วินาที วงจรจะสลับกันไปมาแบบนี้นะครับพัดลม2ตัวนะครับ ท่านผู้ชมสามารถนะครับตั้ง เวลาที่ตัว timer ตัวนี้ได้นะครับ ว่าจะให้ทำงาน กี่นาทีกี่ชั่วโมง กี่วินาทีนะครับและหยุดการทำงาน กี่วินาทีกี่นาทีกี่ชั่วโมงได้นะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งให้ timer ตัวนี้ทำงานที่10วินาทีและหยุด10วินาทีนะครับ ก็คือให้พัดลมตัวที่1ทำงาน10วินาที ให้พัดลมตัวที่2ทำงาน10วินาที ผมตั้งเวลาใหม่นะครับ ให้หยุดทำงาน5วินาที ให้ทำงาน15วินาทีนะครับ ก็คือให้พัดลมตัวที่1ทำงาน15วินาที พัดลมตัวที่2ทำงาน5วินาที อยู่ที่เราปรับนะครับ อยู่ที่ท่านผู้ชมจะปรับให้ ตัว timer ทำงาน ในระยะเวลาเท่าไหร่นะครับ ให้ พัดลม2ตัวสลับกันทำงานนะครับ ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมนะครับ ท่านผู้ชมสามารถนำวงจรนี้นะครับ ไปประยุกต์ดัดแปลงนะครับ ในงานท่านผู้ชมได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่อง Kit DiY ด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ มีคลิปใหม่เข้ามานะครับท่านผู้ชมได้ดูเป็นคนแรกนะครับ จะได้แจ้งเตือนท่านผู้ชมได้เข้ามาดูด้วยกัน นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ